เลิศเกินสี สวยแบบเกินจริง
สวยไม่มีอยู่จริง
จริงค่ะ ลูกสาวทำไร
อีเป็นลมค่ะคุณแม่วันวัน
โอ้ยยาดม ฉันยอมใจจริงๆ
ถ้าไม่ดมมันนี่คือตายค่ะ
เปลี่ยนเป็นดมห่ำได้ไหมลูก
ว้ายอันนั้นก็ไว้โอมหรือเปล่าแม่
อันนี้ช่างแต่งหน้าของน้องจ๊ะอาสยุยนะจ๊ะ
ใช่ แล้วค่ะ
ก็ยังมี มีแต่งหน้าพี่จ๊ะอีกใช่ไหม
มีแต่งหน้าต่อวันนี้ให้แม่มา
อุ้ย รีบทำก่อน
ทำความสวยก่อนใช่
เพราะว่าจะไปอะไรนะคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันนางนางเสียอะไร
นี่หนูทำไปดมไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกมันมันใหญ่เกินไปนะ
หนูว่ากำลังดีนะแม่เดี๋ยวนี้
<laughs> เพราะว่า
ไม่ได้ว่าแบบจุ่มทั้งหน้าเลยดมมันไม่ทันแม่
เออ ดูก่อนอลังการงานสร้างมาก
น้องธัญญาให้มาค่ะอันนี้ใช่
หล่อน่ารักมากอ่ะ ใกล้แล้วใกล้จะขาดแล้วทุกคน
ใกล้จะได้โกนหัวแล้วค่ะทุกคน
<laughs> บอกน้องไปแล้วว่าทรงสุดท้ายคือ skinhead เลยนะ
เจอกันที่วัดค่ะ
<laughs> ใส่ถุงยางยากเอ้ยใส่ถุงยางว่ะใส่ถุงมือยากมาก
หวาน หนูนึกว่าแม่จะชำนาญนะคะเนี่ย
<laughs> แม่ไม่ค่อยใส่โลกไม่เน้นสด
ว้า
แรงมาก
ยซาซิมิ
<laughs>
เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะเนี่ย
เออ อีใจใจคือไม่ชอบเป็นน้องแนทมากกว่า
หวายน้องแนท
ตำนานนะพี่น้องแนท
ตำนานมากแม่
แต่พี่แนทยังสวยอยู่เลยทุกวันเนี้ย เห็นแกแล้วแบบโอ้โหเวลายังแบบไม่ไม่ไม่แปรเปลี่ยนให้แกแบบนี้เลยอ่ะ
อุ้ยหนูไม่เคยเจอเขาเลยอ่ะ แม่หนูตั้งตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะลูกตั้งเลย เดี๋ยวแม่ขยี้อีกนิดนึงแล้วก็ล้างละ
ได้ ให้แม่ทำเลยจะได้แบบ
ขาวละ
ขาวขาด
ขาวเหมือน <laughs> ต้องพูดว่าทำผมร้านนี้ไม่เคยขาดอย่าว่าขาดเดี๋ยวโป๊ะ
ไม่ขาดค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมรู้หมดว่าแม่ทำผมลูกค้าขาด
จริงค่ะที่เห็นสวยๆนี่คือวิก
<laughs>
ความลับของร้านนะคะ
ความลับนางฟ้า เวลาสวยเราก็ลงไม่สวยเราก็ไม่ลงก็แค่นั้นเอง
ใช่ ถูกแม่ใครจะเอาไม่ลงสวยล่ะถูกไหมล่ะแม่
<laughs> หวี
แต่เอาดีๆมันจึ้งนะไม่แสบหัวเลยนะแม่
น้องอยากได้สีผมเหมือนใครนะพี่เอวิทวัฒน์
พี่เอมวิชวัฒน์
เดี๋ยวเจอเลย
ทำออกมาแล้วจะเหมือนพี่เอมไหมแม่
<laughs> สวยกว่าพี่เอม
อุ๊ย
พี่เอมพี่เอมได้เห็นคลิปนี้ทุบละทุบหลังโอเด็ตละ
ไม่หรอกแม่มันก็เรื่องจริงว้าย
<laughs> เออมันร้าย
นี่ก็โดนคู่เลยรอเลย
<laughs>
พี่เอมบล็อกช้ำ
บอกช้ำยังไง ยังไงโอเด็ตยังไง
ก็วันนั้นหนูเจอแกที่อาจารย์คงแกก็ถามอ้าวไม่ไปทำผมหรอหนูบอกไปแม่แต่ว่ายังหาวันว่างไม่ได้เลย
ค่ะ วันว่างของช่างแล้วก็ช่างเหมือนกันต่างคนต่างไม่ว่าง
ใช่ ว่างที่ตรงกันนะคะ
จริงหนูก็งานเยอะแม่ก็งานเยอะหนูก็แต่งหน้าฉ่ำทุกวันลงผลงานทุกวัน
อืมแม่ก็ทำผมฉ่ำ
ช่างแต่งหน้าดารานะทุกคนติดต่อน้องได้อ่ะไอจีลูกฝาก
เจเจวาซาบิค่ะ
ต่อไปติดต่อไปเลยนะทุกคน แต่อาจจะหาคิวยากนิดนึงนะจองล่วงหน้าเท่านั้น
ล่วงหน้าอย่านานมากนะคะช่างร้อนเงินนิดนึง
<laughs> น้อย พอๆกันค่ะมาได้เลยค่ะ
ใช่ไหมแม่
ไม่ยุ่งค่ะทุกวันนี้ไม่ยุ่งว่างละว่างละ
ว่างรับจบ
<laughs> ต่อให้ไม่ว่างก็จะว่างให้
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนนะโหมาตอนไหนก็เอาตอนไหนก็เอาแม่
อืมไม่มันจะมีหนูก็เป็นช่วงมันจะมี
นะช่วงกอบโกยนะลูก
มันต้องมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราคลั่งในการทำงานใช่ค่ะ
ข้างหาเงิน เหมือนเราข้างไข่
ว้ายอันนั้นมัน <tsk> อย่าเรียกว่าคลั่งเลยค่ะเรียกว่าเสพติด
<laughs>
<laughs>
กลิ่นเดียวที่ทำให้ฉันสดชื่นขึ้นได้
ว้า
คือกลิ่นหำ
ย กลิ่นหอม <coughs>
<laughs> ของสดสิ่งเดียวที่ฉันจะเอาเข้าปาก
ไม่ใช่ซาซิมิ <chuckles> ใครจะกินแซลมอนก็กินไป
ก็คือ <laughs> แม่ไม่กินนะไส้จงไส้จูแม่กลัว มีของสดที่เป็นแท่งอย่างเดียวที่แม่จะเอาเข้าปาก
เออ ใช่ไม่มีพยาธิด้วยอะจ้ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ค่ะ
อร่อยถูกหลักอนามัย
อนามัย
ไร้พยาธิ
ค่ะคั้นเองจากปากเรา
เลิศโปรแหล่งโปรตีนธรรมชาติ
<laughs> จริง
อู้แต่แม่ฟอกรอบเดียวเลิศเนาะ
ฉ่ำเนาะ
จำเลยอะตอนแรกหนูกะว่าอุ๊ย
เดี๋ยวเจอเลย สามสี่แน่ใช่ไหมต้องนานแน่ใช่ไหม
เออเพราะว่ารอบที่แล้วแม่ฟอกหลายรอบใช่ไหมแต่หนูเข้าใจว่ารอบที่แล้วเราพื้นผมเข้มพื้นผมดำ
ค่ะ รอบแล้วลูกย้อมดำ
ใช่พื้นผมดำหนูว่าอุ๊ยวันนี้แม่ต้องฟอกหลายรอบแน่เลยอะ
ใครย้อมดำอีกเจอแน่
ก่อนทำผมคือถ้าใครย้อมดำมาช่างโอเด็ตก็จะเขกหัวก่อนหนึ่งแมทใช่ไหมแม่
<laughs> เขกเลยค่ะหยิกกีค่ะ
เอาหางหวีทิ่มคอช่ำ
<laughs> บอกแล้วไม่เคยจำลูกค้าอย่างเงี้ย
<laughs> มันยากนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะโอ้ออกยากมากสีดำมันฝัง
แล้วมันก็จะเป็นอะไรนะดวงดวงเนาะหนูเคยแม่
อ่ามันมันเป็นด่างๆเพราะว่าเราย้อมเองมันบางทีมันเราลงสีดำไม่เสมอไง
อ่า
เวลาฟอกออกมามันก็จะด่างอยู่ดีเพราะว่าพื้นผมถ้าเราเคยฟอกมาแบบไหน เอ้ยเคยเคยย้อมมาด่างขนาดไหนเวลาช่างฟอกมันก็จะเห็นรอยด่างชัดมาก
อ่าเพราะว่า
มันอยู่ที่พื้นเดิมเราด้วยนะบางทีก็ต้องเข้าใจช่างด้วย
อ่า
ใช่
นะคะทุกคน
งานแก้เป็นงานยากงานหินต้องเข้าใจช่างแล้วก็ให้เวลาช่างด้วยอย่ารีบ
ใช่ค่ะอันนี้ด่าหนูเหรอ
ใช่ เออ ก็ค่ะ
<laughs> แต่แทงหวีหนูช้ำเลยนะ <laughs> เอ๊ะ
<laughs> อันนี้ไม่เอา แทงหัวละเออ
ยังไงนะ ยังไงนะแม่
ยังไงอะไรยังงุย
<laughs> เออ แม่บอกว่างานรีบตลอด
แม่หนูรีบ
เออแต่หนูอยากสวยไง
รอบที่แล้ว รอบที่แล้วก็แม่หนูรีบ
รีบทุกงานแม่บอก
รีบแล้วเมื่อวานทำไมมึงไม่มาล่ะเนาะ
ไม่มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ
<laughs> มึงมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
เออ อุ้ยแต่แม่รับจบได้นะจ๊ะ
รีบแค่ไหนแม่ก็ตอนนี้แม่ชินไม่ใช่หนูคนเดียว
จริง อ๋อมันมาเยอะเนาะแม่
ทุกคนอืม
ทุกคนมันรีบหมด
ทุกคนรีบหมดดานลงดานลาทุกคนมีเวลาน้อยมากทำแล้ว
ใช่
speed แข่งกับเวลาแต่ก็เราก็ได้ใจลูกค้าไง
เพราะว่าทำถึง
ใช่ถ้าเราทำได้ลูกค้าเขาก็จะ happy กับเราว่าเออมาร้านเนี้ยมันจบเร็วแล้วก็สวยด้วยใช่
ใช่ เร็วได้สวยด้วยตรงปกด้วย
จริง
หนูก็เลยไม่กล้าทำร้านอื่นเพราะอะไรรู้ไหมแม่เพราะเราเร่งเขาไม่ได้
<laughs> อ๋อที่มาหาแม่
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
เซลเซล
อ๋อที่มาหาแม่นี่เร่งแม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ว่าแม่ทำจึ้งไงแม่แม่มี
มีมีทริคทริค
อ่าความลับนางฟ้าเยอะแม่ก็จะมีแบบซิกแซกแป๊บแป๊บ่
<laughs> ใช
ถ้าคนอื่นก็ต้องแบบขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหก
แต่ของแม่คือหนึ่งสิบจบ
โดดหกเลย
จบเลย
เริ่มขาวแล้วจ้าดู
เริ่มแล้วค่ะ
สีขาวกับขาดเอาไหนก่อนลูกขาด
เอาขาดก่อนค่ะ
<laughs> ลูกบอกว่าอะไรนะตอนแรกอ่า ไปย้อมสีชมพูมาเนี่ยเพิ่งหลุด่ไปเมื่อกี้มีพื้นแดงนิดนึงแต่ก็อุ้ยกลัวกลัวมันจะแดงแต่สุดท้ายก็ไม่แดง
ใช ค่ะ สุดท้ายไม่แดงค่ะ
เดี๋ยวเจอเลยว่าจะเป็นประมาณไหน
เพราะว่าร้านแดงไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่ะลูกอาหารญี่ปุ่งญี่ปุ
อุ๊ยขอบคุณค่ะแม่ญี่ปุ่นเอ
่นอีคืออือ่คือกัน
ย หน้าฝอกินของญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นกินก่อนเลยกินตรงนี้แหละลูกนั่งกินเลยกินได้ตามสบายโอ้โหกินชามหิวแล้วลูก
ได้กินเลยนะแม่ หิวมากค่ะแม่
เนี่ยแหละเนาะช่างดังเขาไม่มีเวลาพักกันเนาะเดี๋ยวก็ต้องไปแต่งหน้าพี่จ๋าอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ได้พัก
แต่แม่ผู้ชายมาบ้านไม่พักเลยนะ กินทำ
<laughs> เราเอาเงินที่ไหนมาไปใช้เงินเนี่ยเอาเวลาไหนไปใช้เงินเนี่ยลูกทำงานทุกวันงงมาก
นี่แหละแม่ ใจโรงพยาบาลค่ะ
<laughs> เติมหน้า เติมหน้าหนึ่ง
เติมหน้าเติมน้ำเกลือ
เออาฉีดเออาจิ้ม
เอะจิ้มจิ้มน้ำเกลือใช่ไหมคะแม่
อร่อยวะ แม่ก็จิ้มแม่ชอบโดนผู้ชายจิ้มมากกว่า
วายเข็มใหญ่เปล่า
<laughs> ก็มีบ้างตกมาเลยมาล้างเลยเร็ว มา เดี๋ยวเสร็จหนูมีอีกคิวนึง
ได้
พี่เอมเบอร์ เอมเบอร์ตัวเล็กลงเยอะมากเลยอ่ะ
หนูใส่เสื้อตัวเล็กปกติหนูจะใส่เสื้อตัวใหญ่
เหรอ
ใช่แต่หนูก็น้ำหนักลงอยู่แม่
อยากตัวเล็กบ้างอ่ะอยากโดนผู้ชายอุ้มบ้าง
อุ้ย ไม่ใช่
<laughs> ทุกวันนี้อุ้มแต่ผู้ชาย
ว้าย
อ้ายแรงมาก
อันนั้นแหละเลิศแม่
<laughs> มานอน ข่าวจั๊วแล้วนะเตรียมตัวเลย จะเลิกเป็นกระเทยละเป็นผู้ชายแล้วนะเบื่อเป็นกระเทยเดี๋ยวหาซื้อยาพาราก่อนนะ
ได้
กินยาพาราแล้วก็น่าจะหายแล้วแหละแต่
ทำไมอ่ะแม่
อยากเลิกเป็นกระเทยแล้วไงแม่จะกินยาพาราให้มันหาย
อ๋อ หายเลยสองเม็ด ความเป็นหญิงที่เราสะสมมา
<laughs> มาแล้วจ้า บอนบาร์บี้บาใจทุกคนจ๋า บาร์บี้บาใจ
มาแล้วค่ะ
สวย เข้ากับทรงผมเป็นอย่างยิ่ง ทิ้งไว้ก่อนนะ ถ้าอยากมาลงเทาขาวควันบุหรี่ก็มาเดี๋ยวจัดให้ น้องลงสีชมพูมาทุกคน ตอนแรกมันจะมีความประกายชมพูนิดหน่อย แต่ก็ไม่มาก เห็นปะ สีสวยมาก เลิศนะเป็นฝรั่งไปแล้วอะฮัลโหล
เลิศ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนอยู่ที่ไหนตอนนี้
นี่สี รับกับจมูกมาก ไปแต่งหน้าหน่อยๆนะ ก็จะเป็นแบบบาร์บี้
<laughs> ใช่แม่
สวยเกินจริงอ่ะ
ทำสีผมบาร์บี้แต่หน้าเหมือนลูกเทพ <laughs> อุ้ยแม
โอ้ย สวยอยู่แล้วลูกสาวอ่ะหน้าหวานมากเหมือนใส่ผมวิกเลยงงไปหมด
่ ชอบวิกค่ะ
สี <laughs> แล้วผมน้องหนาไงทุกคน สีสวยมาก ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้ก็นึกว่าฝรั่ง <laughs> ได้ไหมลูกอะได้ไหม
ไฮ มาดามได้ไหมแม่ ได้เลิศ
สีสวยเนาะ เอาสีนี้ไปสักแมทหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลงเทานะ
ใช่แม
วัน่นี้เป็นบอลบาร์บี้รับกับจมูกมากเลย
หน้าลูกเทพไหม
สีสวย ไม่ไม่ค่ะหน้าสวยมากลูก
เลิศเนาะแม่เอาดี
นี่สีอ่ะหนูหมุนหมุนข้างหลังมานิดนึงหมุนมาค่อยๆหมุน เออ โอปอปะ
ๆโอปอ
ถูกใจนะลูกนะ
ถูกใจแม่เลิศเดี๋ยวหนูมาอีก
happy ไหม อันนี้จะไปทำงานต่อเหรอ
ไปทำงานต่อค่ะ
สู้มาก เป็นช่างทำผม เอ้ยเป็นช่างแต่งหน้าทำผมชื่อดัง เจเจวาซาบิเป็นเกียรติมากที่ได้จับหัวน้องนะคะทุกคนค่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะแม่แม่อยู่หัวทุกเดือนเลยค่ะ
<laughs> สวยนะลูกนะ happy นะ
<laughs> สวยแม่เลิศ
เลิศเกิน
จะไปถ่ายรูปสักกลุ่มสองกลุ่ม
ถ่ายกลุ่มถ่ายกิฟแล้วค่อยมาลงเทาควันบุหรี่นะ เดี๋ยวลงต่อเลย
ได้เลย อุ้ยสีนี้หน้าขาวอยู่นะแม่ว่า
เนาะ แบบฝรั่ง
ตอนแรกหนูนึกว่าน่าจะดำแต่หน้าขาว
ไม่ว่าหน้าสว่าง เป็นลูกครึ่งไปเลย
เลิศ
ลูกครึ่งลูกใจ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเทาควันบุหรี่ มันก็จะแบบเปลี่ยนเอาหลายๆสีจะได้ถ่ายรูปแบบกรุบๆเนาะ
ได้เลยแม่ เดี๋ยวเราจะทำสามสีมัน ผ้าผูกต้นไม้ <laughs> แม่ทำได้หนูเห็นแล้ว
<laughs> ได้เลยสิบสี่แม่ก็เคยทำมาแล้ว
เลิศแม่
<laughs> ปังเวอร์
นอนเลย
เออนอนเลยรอเลยอุ๊ย
นอนรอผัว
มีผัวด้วยอ่ะแรงมาก
ของแม่เมื่อกี้เดินขึ้นไปอ่ะ
<laughs> แม่ไม่มีจ้า <laughs> หนูเห็นใครหรือเปล่าลูก
เอาไม่ใช่เหรอแม
ไม่ไม่ใช่ผัวไม่ใช่ผัวเดี๋ยวมันแรงกับแม่นะ
่ โอเค เลิศ
<laughs> เขามาเขามาซ่อมปั๊มน้ำเออ
อ๋อปั๊มน้ำ
<laughs> สวยแล้วเนาะคนสวยก็จะนอนรอผัวแบบนี้ใช่ป่ะลูก
ใช่แม่นอนรอกอดยาดมไปเลย
เออ นอนรอผัว
ไม่ ไม่ใช่อะไรนะจะตายแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ได้พักข้าวก็ไม่ได้กินดูเขาผอมลงอ่ะแต่ส่วนฉันน่ะไม่ได้พักแต่กินเยอะอ้วนขึ้นงงไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ผอมบ้างแม่งก็งงเหมือนกันเราก็ทำงานหนักเหมือนกัน
แม่บางอย่างถ้าเราผอมเราอาจจะสวย
ใช่ไหม
ซึ่งเรายังไม่อยากสวยในตอนนี้
เออเพราะว่าเดี๋ยวสวยเดี๋ยวผู้ชายมาจีบเยอะอีกก็งงนะ
เราอยากทำงาน
เออ
เราก็เลยไม่อยากสวย
เราไม่อยากไปหมกมุ่นกับผู้ชายเนาะ
เพราะถ้าเราสวยแล้วเราจะไม่อยากทำงานแล้ว
เออจริงๆนี่คือเรื่องจริง
โธ่ค่ะแม่
บินสิงคโปร์เลยจ้าสวย
โซเห็นไหมถ้าสวยคือจะบินนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งสวยเดี๋ยวจะไม่มีคนทำผมค่ะ
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ทำผมเนาะรู้เรื่อง
ใช่